เริ่มจะได้แล้วจ้าทุกคน แม่วาก็เดี๋ยวไปตักใส่ชามแล้วจ้าเสร็จแล้ว ไปตักเสิร์ฟใส่ชามจ้ะทุกคน จ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวจะพาทำ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามไม่ใช่ใส่เนื้อหมูจ้ะทุกคนเพราะว่าแม่วากินหมูสามชั้นไม่ค่อยได้จ้ะไขมันเยอะเกิน เลยเอาเนื้อหมูมาแทนจ้ะหมูสันในนะคะทุกคนอันนี้ก็หน่อไม้เดี๋ยวแม่วาก็เดี๋ยวก็จะทำจ้ะทำหน่อไม้ต้มไปแล้ว เดี๋ยวหั่นหมูกันหั่นหมูหมักไว้ก่อน ใส่หมูสามชั้นไม่ได้ก็ใส่เนื้อหมูแทน แต่ใส่หมูสามชั้นจะอร่อย แต่ก่อนแม่วาทำก็ใส่หมูสามชั้นนะทุกคน กระดาษแปรงเอาแล้วกัน <laughs> ใส่เนื้อหมูแทน จะหั่นหมูก่อนนะคะทุกคนจ้า หั่นหมูแล้วก็จะเอาไปหมักไว้ก่อน หั่นไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคน ทำหน่อไม้จ้ะทำหน่อไม้เป็นฝอยๆหรือแบบภาษาอีสานเนี่ย เคียนหน่อไม้จ้ะทุกคน เอาส้อมทำจ้ะทุกคนเป็นฝอยๆฝอยๆแบบนี้ นี่จ้ะเป็นฝอยๆ ตอนนี้นะก็หั่นเอาได้นะทุกคนมันนิ่มอยู่นะ หั่นเป็นแว่นๆจ้ะ หั่นได้ โอเคจ้ะนี่จ้ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะ ทำจนเสร็จแล้วค่อยเอาไปปรุงจ้ะ หมกหม้อหน่อไม้จ้ะทุกคนมาปรุงกันจ้ะทุกคน ใส่หน่อไม้ลงไปก่อน แม่วาก็จะหมกใส่ เตาไอกระทะไฟฟ้าจ้ะทุกคน ใส่เนื้อหมูลงไปใส่ได้หลายอย่างก่อน แล้วก็จะเป็นมีนี่จ้ะทุกคนแม่วาตามแล้ว ข้าวเบือแต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวทุกคนเอาข้าวเจ้าแล้วก็พริก หัวหอมตะไคร้จ้ะลงไปเลยจ้า จ้ะลงไปจ้ะ เอาหมกรวมๆกันก่อนแล้วเราค่อย คนทีเดียวจ้ะทุกคนนี่ก็ใส่ไปเลยไอ้ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักลงไปแล้วก็ ต้นหอมจ้ะทุกคนต้นหอมจ้ะโอ้ยมืดๆนะทุกคนเนาะต้นหอม ไม่มาไม่ได้ไฟมาเปิด ทำอยู่หลังบ้านต้นหอม ใบมะกรูดจ้า ใส่น้ำปลาร้าจ้ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้า แค่นี้ก่อนจ้ะ แม่วาทำไม่เค็มนะทำจืดๆก่อน ใส่ซีอิ๊วจ้ะใส่บางคนก็ใส่น้ำปลาแม่วาใส่ซีอิ๊วนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่น้ำไปนิดนึง น้ำไม่ต้องเยอะ แล้วก็มาคนให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคนคลุกให้เข้ากันเดี๋ยวเขาไปเปิดไฟบางคนเขาก็ใส่ผงนัวด้วยนะแม่วาก็ไม่ได้ใส่อะทุกคนจะใส่ไปนิดนึงก็ได้เนาะ คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ แม่วาใส่เนื้อหมูแทนไม่ได้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ แล้วใส่ผงนัวก่อน เพราะแม่วาผงนัวไว้ไหนเนาะ เดี๋ยวหาผงนัวกันทุกคน ใส่ผงนัวไปนิดนึง แค่นิดเดียวพอจ้ะ คลุกให้เข้ากันเดี๋ยวจะไปเปิดไฟจ้ะทุกคน ถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ลูกโดดลงไปจ้ะทุกคน แม่วากินเผ็ดไม่ได้เลยร้อนท้องตอนนี้ร้อนท้องมาก เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวทุกคน แม่วาก็ เปิดไฟแล้วจ้ะต้องคนๆจ้ะทุกคน คนตลอดจ้ะเดี๋ยวมันติดหม้อไหม้หม้อ หมกหม้อหน่อไม้จ้ะทุกคน ทุกคนจ้า มันจืดไปนิดนึงเดี๋ยวแม่วาใส่ปลาร้านิดนึงจ้ะจืดไปนิดนึง ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนึง แล้วก็จะได้นะจ๊ะทุกคน ควันขึ้นเยอะเลย ยี่ชิมดู อร่อยแล้วแต่ว่าจืดไปหน่อยนึง ก็ใส่หมูสามชั้นจะอร่อยกว่านี้อีก เดี๋ยวขอให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อยหนึ่งจ้ะทุกคนจ้าแล้วก็เสร็จแล้วน้ำแห้งกว่านี้หน่อยนึง คนไปเรื่อยๆถ้าไม่คนเดี๋ยวเขาติดหม้อข้างล่าง เดี๋ยวทุกคนเสร็จแล้วจ้ามาเทใส่ชามเลยได้เยอะมาก2 ถุง
ต้องพริกมากกว่านี้นะเนี่ยมันดูซีดไปนิด
เดี๋ยวมันเผ็ดไป ไม่เอาร้อนท้องตรงนี้
มีพริกเขียว
มาทุกคนโอ้โหเสร็จแล้วอร่อย
แซ่บๆ
กินด้วยกันจ้า แต่คลิปนี้แม่วาก็ไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้า